แล้ว แล้ว อ่ามา
อ๋อ Green Man
ให้ฉันดูอะไรเนี่ย จู่ๆก็ให้ฉันดูอะไรเนี่ย
เขาเล่นซ่อนแอบ หรือเปล่ามีอะไรอ่ะ
ไม่เห็นมี
ไม่ชอบการค่อยๆเปิดเลยอ่ะมันดูแบบ
เออแบบ
ตื่นเต้นอ่ะอ้าวไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ
เอาก็กระเป๋า
อ้าวแต่เมื่อกี้เปิดมันไม่มีนะ
เฮ้ยเธอ เมื่อพี่ตาโบเลยอะเธอผมยาวอะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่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 หน้าขาวหน้าขาวเหมือนฉันเลยอ่ะ
แต่ร่างเขามีไหนอะ ฉันก็กลัวเธออยู่นะแต่เดี๋ยวก่อนเธอแล้ว ทำไมมีครึ่งหน้าแล้วแบบเหมือนไม่มีตัว
เขาแอบ เขาแอบออกมาแต่หัวไงแต่ตอนแรกแต่เปิดตู้มันไม่มีนะ
เออ อันนี้อันนี้คลิปนี้เขาก็บอกว่าแบบเจอจริงๆจังๆใน TikTok เลยนะ
โอ้ยเด็กอ๋อเลี้ยงลูกใช่ไหม
ผู้ชายกำลังเลี้ยงลูกอ่ะ
โรงพยาบาลหรือเปล่า
ดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นไม่ใช่อยู่ที่บ้าน
โอ้ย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 
เธอเจออะไรอ่ะ
มันมีใครไม่รู้โผล่มาเมื่อกี้
จริงดิ
แม่ซื้อหรือเปล่า
แม่ซื้อแม่ขายอ่ะ
แม่ซื้อของเด็กอะนั่นเนี่ยนะ แต่มันไม่มีมันไม่มีหน้า
เหมือนมีแต่หัว
ใช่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 สีดำดำ
สีดำๆอ่ะแต่พอเข้าไปเช็คดูมันไม่มีอ่ะ
ไม่มี แต่เด็กมันจะดึงดูด
จริงนะ อันนี้บ้านร้าง
หนูอ๋อไม่ใช่หนู อุ้ย อันนี้ไม่น่าจะเฟก
คือคือเฮ้ย
ใช่ดูดิ
มันมีพวกแมงสาบอะไรเยอะมากเลยนะดูดิเฮ้ย
มันเหมือน เป็นตึกเป็นบ้านร้าง แต่มันเหมือนมีคนแบบ
มันชั้นใต้ดินอ่ะเออ
ใช่ไหมดึง
ไม่นะแล้วใครจะแบบเล่นอะไรพี่เล่นแบบเนี้ย
นั่นนี่
เนี่ยเธอดูดิ
นี่อะไรอ่ะหนูหนอน
เฮ้ย
มันหนี
คล้ายๆอ่ะ
ใช่เนี่ยแล้วจู่ๆก็ผลักมาแล้วไม้อะดูสิเหมือนมีคนไปแกว่งมันเล่นน่ะ
ดูดิ
ว้าว
หอพักเก่าหรือเปล่า
นั่นสิ
หรือว่าเป็นพวกอพาร์ตเมนต์เก่าอ่ะ
น่าจะใช่เพราะว่าข้างๆก็เหมือนห้องนอนใช่
ห้องเก็บของอ่ะเออ
ตึกร้างมักจะมีอะไรซ่อนอยู่ เล่นเปียโน
อ่ะ
แต่แต่แต่แต
ห้องน่อนเธอข้างหลังก็แบบบลูไฮวายเหมือนกับของฉันเลยฉันก็กลัวดิ เฮ้ย เธอดูดิเหมือนใครแอบมองอยู่อ่ะ
ไหนอะอุ้ย
ดูในจออ่ะเหมือนมีคนยืนแต่พอถ่ายออกมาแล้วว่าไม่มีอ่ะดูนะ
เออจริงด้วยเหมือนคนอยู่ข้างหลัง
เดี๋ยวกันนะมีหรือเปล่า
ไม่มี อะไรอ่ะ
อะไร
ประตูเปิดเองเหรอ
ประตูเปิดไปคือเสียวอะเด้อ อุ้ยอุ้ยฉันเก่าที่หัวไหล่เธอแล้วมันจะได้อะไรอะ
อะไรอ่ะทำไมเขาต้องแบบ
อะไรอะเออแบบกล้องแบบสั่นมากเลยนะ
อย่างเงี้ย ทำไมอ่ะ
เกิดอะไรขึ้น อะไรอะ
แต่อย่างนี้มันน่ากลัวนะมันสามารถโผล่
คือมันทำให้เราแบบว่ามันจะมีอะไรหรือเปล่ามันจะมีอะไรหรือเปล่า
ใช่ มัน มันแต่มันไม่เห็น
จะทำเป็นไม่กลัวก็แบบเดี๋ยวก็จะเจออะไร เห็นไหม
เห็น
ฉันบอกแล้วฉันบอกแล้ว
เขาบิวเราไง
คือแบบจะ
โอ้ยมักหน้า
เธอมาร์กหน้าเฉยๆไม่ไม่ใช่อ่ะมันจะต้องมีอะไรพิเศษกว่านั้นดิ
ถ่ายรูปเหรอ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทำไมเราไม่เห็นนะเมื่อกี้แต่เขาดูไม่ตื่นเต้นเลยเนาะ
แต่แต่เราจะต้องแบบว่า ภาพช้าอ่ะเขาสโลว์ให้เราอ่ะ
ใช่ นี่ไงโอ้ โอ้
เหมือนมีคนแบบอยากเข้าร่วมเฟรมด้วยอ่ะ
ใช่แต่มันเป็นเหมือนแบบเหมือนมีแค่ครึ่งตัวแค่นี้
มีแต่หัวใช่
ใช่ ทำไมผีต้องมีครึ่งตัว
แต่เขาเป็นมุสลิมนะเขาห่อหัวด้วยอุ้ย
หรอ
อันนี้แบบเหมือนปราสาทอะหรือว่าในถ้ำอะไรเงี้ย
ใช่เหมือนเป็นแบบซาก
หรือว่าวัด ปราสาทนี้เหรอ แต่เนี่ยมีมีมีหัวโคนอะเหมือนมือคนแบบ
เหมือน สถานที่โบราณเอ้ามัน
อ้าว แล้วหายเลยอะ
เหมือนมอมเขาเรียกว่าอะไรนะมัมมี่
มัมมี่เหมือนเป็นกะโหลกคนอะแล้วก็แบบส่องอีกทีคือแบบ
ใช่ใช่ใช่ ไม่มีแล้ว
แวบหายไปแล้วว่า
แต่ว่ามันหน้ามันดำๆเหมือนแบบ
ไฟส่องขนาดนั้นนะถ้าไม่ดำก็น่าจะเป็นสีอื่นอันนี้กล้องวงจรปิดอ่ะมีน้องแมวตัวหนึ่ง
เหมือนฟาบิโอหรือเปล่า
นั่นน่ะดิเธอบางทีแบบอยู่กับหมากับแมวกลางคืนอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ยไฟเปิดเอง วินี่ตรงนี้ตรงนี้
ไม่ไม่ไม่ไฟเปิดอ่ะฉันไม่คิดอะไรหรอกแต่
นี่อะไรอ่ะมีอะไรอ่ะ
มันคืออะไร
อะไรอ่ะ
อะไร เธอดูดิ
คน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 
เธอดูดิ
ไม่ใช่คนแต่เมื่อกี้ไม่ใช่คน
เธอเห็นแมวดำไหม
เมื่อกี้ไม่ใช่คน
นี่แหละเขาบอกว่าถ้าสมมติว่าแมวดำอ่ะมันขับรถผ่านมันขับรถผ่านมันวิ่งผ่านหน้าเราคือเราจะโชคร้ายไปสิบปีเลยนะ
แมวขับรถผ่าน
ไม่รู้แหละแมวดำอ่ะคือมันเป็นแมวอัปมงคล
แต่บางคนเขาชอบนะ
โอ้ยฉันไม่ชอบฉันกลัว
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
มืดตื้อๆว้าวคนเหรอ
นั่นน่ะดิ มือตื้อตื้อ
ทำไมมันมืดตื้อๆนี่ไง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 ไม่ใช่คน
มันมันมันมือตื้อตื้อ มือตื้อตื้อ ทำไมมันเหมือนกับแบบ เนี่ยมันเหมือนปากเป็ดอ่ะเธอดูดีๆนะ
ใช่ แต่มันไม่มีแบบไม่มีลูกกระตาไม่มีอะไรเงี้ยนะคือมันโพลง
แล้ว body ก็ไม่มีแบบมียาวแต่
ใช่
body เหรอแขนเหรอขามีแต่ขาแล้วก็แบบหัวนี่
ใช่เนี่ยแล้วมันก็
ผีปากเป็ดงี้เหรอมีด้วยเหรอ
อ๋ออ๋อนึกว่าแบบกลายร่าง
อ้าวอะไรอ่ะ
แต่เขาสวยนะ
เมื่อวิญญาณร้ายกลายร่าง มา
โอ้
มันมีคนเก้าอี้โยก
โยกเย ก แต่อันนี้มันอาจจะเฟกก็ได้
เธอ เดี๋ยวก่อนนะคือกลางคืนแบบเนี้ยเราจะกรีดดังก็ไม่ได้จะไม่กรีดก็ไม่ใช่ แต่ถ้าเราอยู่บ้านคนเดียวแบบโดดๆคือตึกนี้ก็แบบ
แล้วถ้าจู่ๆเก้าอี้เราโยกทำไงอะ
เธอ คือถ้ามันอะไรแบบลงมานี่คือแบบฉันนี่กรี๊ดเลยนะชั้นสามนี่ฉันโดดลงเลยนะอ่ะ
อ้อ อ้อ ตกใจหมดเลย
เธอถ้าสมมติว่าวันใดวันหนึ่งเราแบบอะเราเดินลงบันไดแล้วมีคนแบบ
ก็ถ้าเกิดใช่ หรือถ้าเราเดินขึ้นมาในออฟฟิศแล้วมีคนมองเราอย่างนี้ล่ะ
แอบดูเออ ฉันไม่เอาด้วยนะ อะไรอะ นี่ผมสวยเธอ
มัน
เธอเคยเชื่อเรื่องนี้ใช่ไหม
ใช่เชื่อมาก แต่ว่า
อะไรอ่ะ
ไม่เห็นอะไรเลย
เห็นแต่แสงอ่ะแบบวับวับแวมแวมอ่ะเออ
เหมือนแฟลชใช่ไหม แต่ไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยมัน
คล้ายๆการ์ตูนแขนหรือเปล่าหรือว่าการ์ตูนดอกอ่ะไม่น่าจะใช่
มันชอบมีอะไร นี่ไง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 อะไรอะ อะไรอะคนเหรอ
กระสือ
แต่มันแบบอ๋อ
แต่กระสือมันต้องมีแบบแดงๆเขียวๆใช่ไหมแต่นี่คือแบบ
แต่มันใช่แต่มันต้องมีไฟเหมือนตรงตรงหัวใจมันไงแต่เมื่อกี้มันมืด
แต่มันมืดอ่ะมืดแล้วเห็นแต่แบบสองดวงอ่ะ
ใช่ ใช่
ฉันว่าอาจจะต้องเป็นผีพูดพี่พี่พูดผีปีศาจที่แบบว่ามันต้องการอะไรจากเราหรือ
โอ้
อะไรอ่ะ
วิญญาณตาโบ เนี่ย
คือแบบว่ามันผอมแห้งอ่ะแสดงว่าเขาอ่ะจะต้องตายโดยไม่แบบไม่ยินยอม
ใช่ ใช่ไม่ปกติ
ไม่ยินยอมนี่คือแบบโดนฆ่าหรือว่าโดนแบบ
ใช่
ฆาตกรรมไง
จริง เขาก็เลยอาฆาต
เธอฉันกลัวมากแล้วอะไรอ่ะเธอเธอเธอ
นี่อะไรอ่ะ อ้า อ้า หายไปแล้ว
เธอแล้วถ้าใครมาเกาะเนี่ยโมโม่หรือเปล่าเหมือนคล้ายๆโมโม่เลยอะ
โอ๊ย มันผีตัวเมื่อกี้เลยอ่ะ
แล้วเกาะอยู่ที่ตู้อ่ะเธอนี่ส่วนมากเขาจะเจอที่หอพัก
ใช่อย่างเงี้ย ใช่
หอพักอ่ะมันมักจะมีคนที่กินยาฆ่าตัวตายเยอะ
มันชอบมีเรื่องมีราว
ใช่เขาอกหักไง แล้ว แล้ว เธอเหมือนกู้ภัยเลยอ่ะ เธอฉันกลัวมากอะขนลุกอ่ะเธอหัวเราะทำไมอ่ะคือแบบเหมือนชุดที่เขากำลังไปช่วยคนที่เป็นโควิดอ่ะเขาคือเขาใส่เป็นชุดอวกาศอ่ะเออ
อ๋อ พี พีอี
คือคือเห็นแวบแรกแวบแรกคือแบบตกใจอ่ะ คือเสียวมากอ่ะคือตอนนี้ใครเป็นอะไรอย่าเอาฉันไปโรงพยาบาลนะฉันจะนอนอยู่ที่บ้าน
ก็เจอแบบนี้เหรอให้หมอมาหาเธอไม่ใช่เธอไปหาหมอ
เออใช่หมอต้องมาหาฉันสิ
ได้